กินหยังมื้อนี้
กินคาแลม
ฮะ
กินบิงซู
บินซู
บิงซูคาแลมแบบนี้
มันยังคือบ่ให้ปากกัน
ปากกลาง
อาหารบินซู
ปลาแหลกเงินแน่ ใช่ไม่
เติมเจละหน่อยเอากิน
คนลายมันสิเหี่ยไปเลย
บอกกู เห็นไหม
กินได้ปะเนี่ย
ให้เขากินเด็กๆค่ะ
เอ๊ะมีแต่เป็นเด็ก เต็มที่พี่นี่ กินเต็มที่มื้อนี้
ป้าป้ามันนี่นอนอยู่สวน
มา แซ่บบ่ แซ่บไหม
มันเสร็จได้แล้ว
เอานี่มันเด้อ
ยุ้มโลดก็ได้ลูกยุ้มโลดเจ้ายุ้มโลด เจ้ายุ้มโลดบ่ดึงเจ้าบ่ดึงนะเอามา
เอาจี
เอามาเออเจ้าเห็นไหม เออเจ้ากระตูดจานเจ้ามาหาเอื้อย
ปัญญาเดียวตัวปัญญา
จากตัวใส่เลยแต่มันย่อย
นี่เห็นบอก
เฮีย
ตักเข้าปากเลย เรื่องวุ่นวุ่น เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นแก๊งโกก เราต้องกินยอดมันเสียเลย สอง
ลงมา
ไปก็ไปกินก่อน
ถ้าป้าพาไปมินิมาร์ทเลยเด้อ เสียเงินไปซื้อไปหา
อันนี้ค่ะมีแต่แรกปลาเล็กไปเช้าแน่
บอกพอเสียไปสิบกับใบ กับใบ ไปหาให้อีปลาและอีปลาซื้อมาไปสวน ไปไหนคลิปเลยเนาะแล้ว
กินเบิดสามบอกกินบอก
แซ่บเลย
จะกินอีกเนาะ อยากเขาเขากินลงน้ำลาย มันหังมาโกเนาะ
ไม่รู้มาใหม่
เขาสั่งชีสเด้ อ้าปากซ่าอ้าปาก
ไม่ตักใส่มือบ่นั่น
เอ้ยก็กินนี่แหละ
นี่เบอร์ใครกัน เปรี้ยว
Yummy. Yummy.
ผงปาปริก้าที่
Yummy.
เปรี้ยวเค็ม
อันนี้แซ่บกว่า มะเขือเทศมันแซ่บ
เป็นไฟทองเลย
เอาไปทอง
กินอยู่กินอยู่
มันต้องได้กินกับนะ
หวาน คนหวานกินบริเป็นไข่เลย
ซอปองซอปองไปแล้วมันแล้วเป็น
วัยรุ่นทำทรงกินกะแลม
มันเขาว่า มันเขาว่าจะเช็ดมัน ให้ได้อันนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้เนาะไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป